โรงเรียนโคกตะเคียนวิทยา ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ตามเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ScQa และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนโคกตะเคียนวิทยา เริ่มก่อตั้งโดยการเปิดเป็นสาขาโรงเรียนกาบเชิงวิทยา เมื่อปีการศึกษา 2536 ในวันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2536 และได้รับการประกาศจัดตั้งเป็นโรงเรียนเอกเทศของกรมสามัญศึกษา เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2542 ตั้งอยู่เลขที่ 44 หมู่ที่ 2 ตำบลโคกตะเคียน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ บนเนื้อที่ 91 ไร่ 56 ตารางวา ปัจจุบัน โรงเรียนโคกตะเคียนวิทยา เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีข้าราชการครูจำนวน 28 คน พนักงานราชการจำนวน 3 คน อัตราจ้างจำนวน 3 คน ลูกจ้างจำนวน 4 คน ผู้ฝึกสอนนักกีฬาจำนวน 4 คน และมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 565 คน บริหารงานโดยนายมนัส เทศทอง ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวพิเจริญ ต้นจำปา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน โดยแบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น 4 ฝ่าย โรงเรียนโคกตะเคียนวิทยาได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล School Quality Award ScQa ในปีการศึกษา 2564 โดยมุ่งหวังเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีศักยภาพที่จะเป็นพลเมืองโลก สื่อสารสองภาษา พัฒนาการสอนอย่างมีคุณภาพตามมาตรฐาน ส่งเสริมผู้เรียนให้มีความเป็นเลิศทางด้านกีฬา ก้าวทันเทคโนโลยี มีคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา สู่การจัดการเรียนการสอนทุกระดับชั้น มีความมุ่งหวังที่จะพัฒนาผู้เรียนให้ก้าวทันเทคโนโลยี และมีคุณภาพเทียบเคียงมาตรฐานสากล โดยใช้การขับเคลื่อนด้วยกระบวนการหลัก โดยนำนวัตกรรมการบริหาร Smart KTW Model มาใช้ในการดำเนินงานของโรงเรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพตามวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายที่กำหนด ภายใต้วงจรคุณภาพ PDCA ส่งเสริมสนับสนุนให้คณะครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยี เน้นกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning และให้ครูได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ควบคู่ไปกับการส่งเสริมด้านคุณธรรม เพื่อให้นักเรียนได้แสดงออกอย่างสร้างสรรค์ ค้นพบศักยภาพและความสามารถของตนเอง โดยการจัดการเรียนการสอน วิชา IS ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และภาษาเวียดนาม ด้วยการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ ทำให้โรงเรียนโคกตะเคียนวิทยาได้รับรางวัลและสร้างผลงาน ที่สะท้อนให้เห็นถึงการบริหารจัดการการศึกษาที่ดี และมีคุณภาพ ดังผลงานและรางวัลต่อไปนี้ ปี 2564 โรงเรียนโคกตะเคียนวิทยาได้รับรางวัลชนะเลิศ กีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ประเภทฟุตบอลหญิง รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี รายการแคนแก่นคูนเกม โรงเรียนโคกตะเคียนวิทยาได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดคลิป TikTok หัวข้อ เป็นหนึ่งไม่พึ่งยา โครงการ To be Number One ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี นางสาวณัฐวรรณ ดุลดียิ่ง นักเรียนโรงเรียนโคกตะเคียนวิทยา ได้รับรางวัลชมเชย นักเรียนรางวัลพระราชทาน ปี 2565 โรงเรียนโคกตะเคียนวิทยาได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษารอบ 4 พุทธศักราช 2565 ถึง 2569 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน โรงเรียนโคกตะเคียนวิทยาได้รับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบก Awards ครั้งที่ 11 ประเภทสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนกลาง ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 70 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง 6 รายการ รางวัลเหรียญทอง 20 รายการ รางวัลเหรียญเงิน 12 รายการ รางวัลเหรียญทองแดง 4 รายการ และในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดร้อยเอ็ด ได้รับรางวัลเหรียญทอง 6 รายการ นักกีฬาฟุตบอลหญิง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ 38 นครสวรรค์เกม เด็กหญิงอาทิมาบุญประกันภัย นักเรียนโรงเรียนโคกตะเคียนวิทยา ได้รับรางวัลนักเรียนรางวัลพระราชทาน ปี 2566 ได้รับรางวัลดีเด่นรางวัลสถานศึกษา IQA Award ระดับสำนักงานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลระดับ AA รางวัลสถานศึกษา มีผลคะแนนการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ITA ออนไลน์สถานศึกษา ได้รับรางวัลเหรียญทอง รางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่น นักกีฬาฟุตบอลหญิงได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนเขต 3 ในกีฬานักเรียนนักศึกษา ครั้งที่ 43 รอบคัดเลือก จังหวัดมุกดาหาร นักกีฬาฟุตบอลหญิงได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนภาค 3 ในกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ 39 รอบคัดเลือก ตัวแทนภาค 3 สุรินทร์เกม ณ สนามโรงเรียนโคกตะเคียนวิทยา ชิ้นงานที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอน รายวิชาภาษาอังกฤษ และภาษาเวียดนาม
Welcome to โคกตะเคียนวิทยา School.
Chào mọi người, xin mời đến trường Khốc Tơ Khiên Vittaya của chúng tôi ạ.
Good morning, I am รัตยา สายรัตน์
Good morning, I am ศิลเชีย ประภคน
Xin chào, tôi tên là Pimchanok Dai Hin Tọp.
Xin chào, tôi tên là ประภัสสร ลำพาย
Let's go!
Let's go to travel around โคกตะเคียนวิทยา School. Our school is located in Kap Cheung, Surin, Thailand, with 145,600 square meters, and our school has four buildings.
Hãy cùng làm quen trường Khốc Tơ Khiên Vittaya. Trường Khốc Tơ Khiên Vittaya tọa lạc tại huyện Cáp Trơng, tỉnh Surin, có tổng diện tích 91 rai và trường của chúng tôi bao gồm bốn tòa nhà lớp học ạ.
Chung bao gồm tòa nhà Chăn Phả, tòa nhàสัตบรรณ tòa nhà อินทนิล tòa nhà เฟื่องฟ้า Đối với các tòa nhà khác, nó sẽ bao gồm tòa nhà Thmo Cô là tòa nhà ký túc xá dành cho các cầu thủ bóng đá nam sẽ ở lại đây để tập luyện bóng đá hàng ngày.
Next one is Chanpha meeting room. This one is used for holding some camps and meetings. So we often use this room for many activities.
Và tòa nhà tiếp theo đó sẽ là Tơ Khiên Keo Đôm. Chúng tôi sẽ sử dụng mái vòm làm nơi xếp hàng cho các hoạt động trước cột cờ vào buổi sáng. Nó tổ chức các hoạt động vào những ngày quan trọng và cũng là nơi chơi thể thao.
If you want to go to Chong Chom Market, you will pass our school and you can see the stadium surely.
This stadium is used for football tournament and other sport. Moreover, the people can come to exercise here or hold some sport activities.
Absolutely. Our school is so famous about football. Some student is one of Thai national team. Do you know her?
Who is she?
She is Atima Bunpranpai.
Oh, if I can be like her, my parents will proud of me so much. So I have to go to get football training right now.
Let's say goodbye to everyone first.
Okay, I forgot. Sorry.
Finally, we have to say goodbye. I hope to see you guys soon. Have a nice day. Bye.
Hãy đến gặp lại chúng tôi. Cảm ơn và xin chào.
Bye.
ทุกความสำเร็จเกิดจากการร่วมแรงร่วมใจของผู้บริหาร ครู บุคลากร นักเรียน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และการสนับสนุนจากเครือข่ายการศึกษา พร้อมทั้งผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน โรงเรียนโคกตะเคียนวิทยามีความมุ่งมั่นในการพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง เพื่อสร้างความภาคภูมิใจให้กับส่วนรวม พร้อมก้าวสู่สากลอย่างเต็มศักยภาพ และพัฒนาเยาวชนให้มีคุณภาพอย่างยั่งยืน